ลุงลาขอถอยหลังนิดนึง
อุ้ยขอโทษไม่เป็นไรพี่เปียว
ว้าหมดยัง
สุข
ขอให้มีความสุข
อายุยืน
แข็งแรง
อ่าอายุยืน
อายุอะไร
ขอให้หลาน
อ่า
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ มีปัญญาดีๆ ให้เป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็อย่าดื้อนะ อ่าพ่อ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะคะ
อุดร
วันนี้มางานปีใหม่
เลยไป
ที่บ้านบางปู
ออกไปเวียงจันทร์แล้ว
สนุกมาก
ไอ้หลาวก่อน เฮ้ยหลานหลานเวลาไปไหนวะไอ้คนหมอหมอพูดดีๆอ่ะ ตอนมาเลยนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวมองมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยดิเออ action หน่อยรักยิ้มหน่อยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามอ้าวเดี๋ยว เฮ้ยเขาไม่ให้เอาแก้วเบียร์ไปเออ อ๋อมีการขอบคุณด้วยดี อ่า สุรางมึงออกไปอย่าไปยุ่งกับเขามากมึงออกไปอ่า หนึ่ง หนึ่งสองสามยิ้มหน่อย อ่า สวยน่ารักมากอ่าอิสระยกมือขวากำมืออ่ายกมือขวากำมือ อ่า
คุยอะไรกันนะ
อ่าโอเค ครอบครัวไหนอีก ตัวตรงๆคนนั่งโต๊ะอย่าเห็นนะ หนึ่ง
ขอผู้ใหญ่รวมตัวกันถ่ายรูปอีกทีนึงจ้ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลง
มาทีมผู้ใหญ่ก่อน ทีมผู้ใหญ่
สามอะไร
mini heart อยู่ไหน
ยิ้มหน่อยอย่าทำคอย่นหน่อยยิ้มหน่อย
สกายสกาย
อ่าทำเป็นรูปหัวใจหน่อยรูปหัวใจมือขวาอย่างเงี้ยอย่างงี้ดิอย่างงี้เลย อ่า หนึ่งสอง
นี่มองกล้องสกายมองนี่สกายกล้องอยู่นี่ โอเค นะสิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปนะ
สปอตไลท์สปอตไลท์
สปอตไลท์พร้อม
เตรียมตัว
หนึ่งสองสาม
อ้าวอ้าว
หนึ่งสองสาม
mini heart หน่อย
mini heart
บังหน้านะจิ๋วบังหน้าอย่าบังหน้าอ่ะโอเค
สองสาม
โอเค
สองนิ้วชูสองนิ้ว ชูสองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วก้อย ชูสองนิ้ว
แม่บังหน้ามือบังหน้า
ชี้กับนิ้วก้อย
มือเอาลงมาหน่อย เอามือพ่อลงมาหน่อย
เฮ้ยเจ๊มันคาราบาวเนี่ยไม่ใช่
หนึ่งสองสาม เฮ้
ข้างขวายกมือ
เขาไม่เฮเราเฮเรา
มาข้างนี้คนหนึ่งหลบตรงนั้นมันเยอะเฮ้ยหลานหลานไอ้ลามาตรงนี้ฝั่งนี้สองหอนี่สองหอนี่สองหอ
ลุงลาขอถอยหลังนิดนึง
ไอ้เด็กๆ
ไม่เคยผ่าน คอยซะจนค่อนวัน ไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยหนอ พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยให้พี่รอ
อ่ะอันนี้หมดรอบขอต่อไปขอร้องเพลงร้องเพลงต่อ
ร้องอีกสามเพลง
อ่ะอีกสามเพลงแล้วเดี๋ยวจับฉลากใหม่อีกรอบหนึ่ง
ดวงสีทองมองเอาไว้ นั่นกันใจเมียใจรอ
บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ที่บวชเป็น
พระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากลงยา ตอนคนไร้เงิน น้องบอกว่า ว้าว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  ว้าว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  จากคนจนหน้า
โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไม่ชอบเข้าหัว ถ้าไม่ทวงเองเสียแน่เราจริงสิ ก็หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุนเชียร์เนียบ หนูไม่รู้ จริง
ยอมชนลงตั เขาเกิดมาพร้อมความเอาความหมายยังหายใจเนื้อตัวยังอาวร้อนยังมีหวังเห็นดวงตะวันลอยจะมัวนอนนิ่งเฉย
อย่าอย่า
อย่าไปจี้คนอื่น
ใจ ไปด้วยไปด้วย
ถ้าหมดแล้วก็โยนทิ้งอ่ะ
มาเลยครับ
อ่ะหมดแล้วมานี่ อุ๊ยขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่เปียว
ไปโคราชกันหน่อย
อ่ะแฟ้มมาห้ามถือข้างบนนะเพราะมันร้อนโอเคไหมถือแค่
เพื่อตั้งเ
โอ๊ยจะสั่นทำไมเล่า เฮ้ยอย่าสั่นเฮ้ยติด อ่า อ่ะ
ต้อง
อ่ะส่งให้ป้าอ่า อ่ะยืนอยู่อ่ะยืนอยู่ด้วยกัน โอเค อ่ะ อวยพร อ่าอ่าอ่าอวย
ให้มีความสุขวันปีใหม่ครับผม ก็แข็งแรงครับผม
อ่าโอเค เต้นด้วยเต้นด้วย อ่าเชิญ
พอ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 
เขาอยากอวยพรอ่ะอวยพร พี่เอิร์ธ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  แต่หนีแป๊บนึง
พี่เอิร์ธพี่พี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธก็ชื่อพี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธสุขภาพแข็งแรง
อ่ะ
ไม่ป่วยไม่เจ็บ
อ่ะแล้วอะไรต่อครับ
หันไปทางนู้นอีกดิ
ขอให้น้องสกายตั้งใจเรียนครับแล้วเป็นเด็กดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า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 โอเคอ่ะแล้วแม่ อ่ะยิ้มยิ้มกล้องอยู่ตรงนู้นนู่นอ่ะ อ่ะอ่ะอวยพร อ่ะอวยพรก่อนอวยพรให้ย่า
ขอให้ย่า
อ่ะไอหนูอูหนูต้องอวยพรให้ให้ผู้ใหญ่ก่อนอ่ะยายคุณยาย
ยาย
ยายยายชื่ออะไร
ยายรัก
อ่ะยายอะไร
ยายรัก
เขาชื่อรัก
รัก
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 สุข
ขอให้มีความสุข
อายุยืน
แข็งแรง
อ่าอายุยืน
อายุอะไร
ขอให้หลาน
อ่า
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ มีปัญญาดีๆ ให้เป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็อย่าดื้อนะ อ่า พอ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับยัง
เฮ้ยมันไม่มีอ่ะ
โอเค
โอเค
ว้าวมาทำหัวลูก
เดี๋ยวแล้วก็แบบโอเคตอนนี้เอาตอนนี้ก็เดี๋ยวจะโอเคแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย แม่ว่าจะบัว
ชื่ออะไรเนี่ย
ดาว
เอามาทางนี้เดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยเนี่ยอ่า
ตบมือหน่อย
มีขนมแล้วก็มีทุนการศึกษาให้เด็กๆที่เรียนหนังสือนะครับ พ่อแม่มันจนก็เลยต้องให้ทุนการศึกษา
ไม่ถึงขนาดนั้น
พ่อพ่อแม่
ไม่ถึงขนาดนั้นพอประมาณ
ฮะ
รวย
รวย รวย เอาไปลงไป ต่อไป
ไม่ได้อะไรเลย
คือแบบ
ไหมครับ หมดยังอ่ะ หมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวรอ